เรื่องราวของท้าวสักกะเทวราชหรือว่าเรื่องของพระอินทร์นะครับ ในพระไตรปิฎกเนี่ยได้เล่าไว้ว่าในสมัยหนึ่งที่ยังไม่มีพระพุทธเจ้าเสด็จอุบัติขึ้นมาในโลก ก็ได้มีชายหนุ่มชื่อมฆะอาศัยอยู่ที่อาจารคามแคว้นมคธ ในพระไตรปิฎกเนี่ยได้เล่าไว้ว่าท่านเป็นคนที่มีจิตใจอบอ้อมอารี แล้วก็เป็นคนที่มีจิตอาสา ชอบทำงานช่วยเหลือสังคมอยู่ตลอดเวลา ด้วยความที่ชอบทำงานเป็นจิตอาสาก็เลยทำให้ ไม่ถูกใจของผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านนั้นนะครับ ก็ได้แจ้งพระราชาว่าเป็นกบฏอั้งยี่หรือว่าซ่องโจรนะครับ ก็โดนพระราชานั้นมาจับตัวไปสำเร็จโทษทั้งคณะ ในการประหารหรือว่าทำโทษ ในการประหารนักโทษสมัยก่อนนะครับ พระราชาท่านจะใช้วิธีการเข็นช้างเข้ามากระทืบให้ตายนะครับ ก็ บัดนั้นพระราชาได้รับสั่งให้ใส่ช้างเข้ามากระทืบกลุ่มของมฆะนะครับ ซึ่งช้างก็ไม่สามารถทำอะไรได้นะครับ ช้างวิ่งมาแล้วก็ต้องหมอบแล้วก็หยุดทันที กระนั้นแล้วพระราชาคิดว่าช้างนี้ไม่กล้าเข้าไปเหยียบ ไม่กล้าเข้าไปกระทืบกลุ่มชายหนุ่มผู้นั้น พระราชาเห็นดังนั้นแล้วก็คิดว่าช้างนั้นคงตกใจไม่กล้าเข้าไปทำอันตราย หรือว่าไม่กล้าเข้าไปเหยียบมฆมานพ พร้อมกับคณะชายหนุ่มนะครับ ก็เลยได้รับสั่งว่าให้เอากระสอบเอาผ้ามาคลุมไว้นะครับ แล้วช้างก็ไม่ยอมช้างทำยังไงช้างก็ไม่ยอมไปเหยียบนะครับ ก็เลยคิดว่าจะต้องมีเหตุอะไรเป็นแน่นะครับ พระราชาก็ได้ เรียก พระราชาได้เรียก กลุ่มชายหนุ่มเหล่านั้นมาตรัสถามความเป็นมาเป็นไปว่า เพราะเหตุไรท่านจึงได้ชื่อว่าเป็นกบฏมฆะก็ได้แจ้งพระราชาว่า ข้าแต่พระราชากลุ่มข้าพเจ้าเป็นกลุ่มที่ทำงานจิตอาสา หาใช่กบฏไม่ ข้าพเจ้าทำงานเป็นจิตอาสาโดยไม่ต้องรอทางส่วนราชการมาช่วย ข้าพเจ้าทำการปรับปรุงถนน ปัดกวาดศาลา ข้าพเจ้า เตรียมศาลาเตรียมน้ำ ข้าพเจ้าเตรียมตุ่มน้ำโอ่งน้ำไว้ที่ศาลา เพื่อให้ผู้คนได้มาพักอาศัย เพื่อให้ผู้คนได้ดื่มกิน พระราชาได้ยินดังนั้นแล้วก็เลยสั่งให้จับผู้ใหญ่บ้านคนนั้นมา เมื่อพระราชาได้ฟังดังนั้นแล้วก็เลยสั่งให้ผู้ใหญ่บ้านคนนั้นมาเป็นข้าทาสบริวารของมฆะหนุ่ม นอกจากงานจิตอาสาแล้วมฆะยังได้บำเพ็ญวัตบท7ประการ อันเป็นเหตุให้ได้ไปจุติเป็นท้าวสักกะเทวราช อันดับที่1นะครับ ในพระไตรปิฎกเนี่ยกล่าวไว้ว่าดูแลบิดามารดาตลอดชีวิตนะครับ ข้อที่2ประพฤติตนอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่ ข้อ3 ข้อ 3 พูดจาอ่อนหวาน ข้อที่ 4 ไม่พูดจาส่อเสียดตลอดชีวิต ข้อ 5 เป็นผู้ปราศจากความตระหนี่ถี่เหนียว ข้อที่ 6 พูดคำสัตย์หรือว่าพูดแต่ความจริงตลอดชีวิต ข้อที่ 7 เป็นผู้ไม่โกรธเลยตลอดชีวิต หรือถ้ามีความโกรธขึ้นแล้วก็ระงับไว้ได้ทัน บุพกรรมที่มฆมานพนั้นได้ทำมาส่งอานิสงส์ส่งผลให้ได้เกิดเป็นท้าวสักกะเทวราช หรือว่าเป็นพระอินทร์นั่นเอง